วันนี้นี่เราอยู่ที่แก่งกระจานนะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ จะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย
SD
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SulkorSD นะครับ วันนี้นี่เราอยู่ที่แก่งกระจานนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศเวลา5 โมงเช้านะครับเอ้ย ทำไมบวมๆอ่ะ
6:30 แล้ว
ทำไมเพื่อนกูบวมๆอ่ะ เฮ้ย
เมื่อคืนโดนเพื่อนกัดมั้งครับ
เฮ้ยโดนอะไรบวม เชี่ยบวมยัง นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศณเวลาตอนเช้าตรู่นะครับ รอบที่แล้วมาเนี่ยน้ำสูงนะครับ แต่ว่ามารอบนี้น้ำลดเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีภารกิจท้าทายใหม่ ๆ นะครับ เราจะไปล่องเรือบนอุทยานแก่งกระจานรอบที่แล้วเนี่ยมาหน้าหนาวนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราได้มาหน้าฝนฝนก็ตกแต่นะครับ น้ำลดก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ที่แคมป์เราเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับ มีแต่พวกเรานะครับ มีแต่พวกเรา5 คนนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันนะครับ จะดูว่าความสวยงามของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะกำลังเอาเรือลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันบนเรือเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแผนของเราเนี่ยเราจะล่องไปตามอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ จะมีความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับรอดูกันนะครับของเราเนี่ยเรียวๆนะครับ เราแบบมาล่องเรียวๆโดยไม่รู้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรจะมีอะไรให้เราเห็นนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือหมอก โคตรสวยบ้านเราก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ที่นี่ก็สวยอีกแบบนะฮะโอเค เดี๋ยวเราล่องเรือไปชมบรรยากาศอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานไปพร้อมกันเลยนะครับ แก่งกระจานนะครับล้อมรอบไปด้วย ตอนนี้นะครับคู่รักกำลังขับเรืออยู่
เลี้ยงไม่ไปไอ้ที่บอย
ไออันตรายนะถ้าสมมติอากุลล้มพวกมึงห้ามบิดเลยนะ เดี๋ยวชนกูชิบหายละ เชี่ยเชี่ย เรามาทางไหน
<laughs> มันไม่ยอมเลี้ยวอ่ะ
เรามาทางไหน
No
ตอนนี้นะครับเราอยู่ใต้ทำกลางใจกลางแม่น้ำสาบครับ อะไรวะกูพูดแล้ว ทะเลสาบนะครับก็ส่วนนี้ก็จะเป็น
เชียมดูน้ำเข้านั่น
เหี้ยน้ำหน้าเข้าอ่ะ ไม่ได้วะไม่ได้วะ
ก็
ไม่ได้วะ
อ่า ก็ลงอ่ะจับเครื่องมันก็ได้ อืม
ไม่ได้เนาะ
อืม
น้ำเข้า แต่ว่ามันสมดุลดีนะแต่ว่า
ใช่
มัน
ไม่ได้เว้ยเรือมันต้องหัวลอยอ่ะถ้าหัวไม่ลอยไปไม่ได้
มัน เออ
แล้ว นั่งหลังอ่ะ
มาข้างหน้าก็ได้ขับเลย
นั่งข้างหน้าไม่ได้ต้องนั่งหลังกูจะได้ถ่วงสุด
หนักไหนฟังมันจะหนักไหนนี่ ฟังมันจะหนักไหน
ได้หมดเลย
แบบเมื่อกี้ไอ้กอนนั่งหลังสุดแล้วมันก็ขับแต่กูนั่งหน้าเข้าใจไหม
อืม
นะกูไปทางนี้นะ กูว่าเพราะมึงอยากเล่นน้ำว่ะ
ไปเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าก่อน
ตอนนี้นะครับเพื่อนผมนิสัยไม่ดีมากเลยนะครับ ทิ้งผมนะฮะดูดิ ทิ้งผมกลางทะเลสาบ เขื่อน เรือฮัท อ้าว โอ้ยคลื่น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  นิสัยไม่ดีเลยนะครับฮัตชิวนะครับ